เพิ่มประสิทธิภาพหูฟังของคุณด้วยแอมป์หูฟังรุ่นนี้ครับ Heritage Audio O.H.M. สวัสดีครับผมก๊อตกิมเล้งครับ
สวัสดีครับผมล็อบบี้กิมเล้งเจ้าเดิมครับ
คุณล็อบบี้ครับคุณเคยหรือเปล่าครับอ่ากับการใช้หูฟังมอนิเตอร์หรือหูฟังต่างๆนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเวลาไปเสียบกับพวกเครื่องเล่นเสียง หรือ Audio Interface หรืออุปกรณ์ที่ขยายเสียงต่างๆนะครับ
ครับ
คุณภาพมันอาจจะได้ในระดับหนึ่ง
อืม
แต่วันนี้ผมมีตัวช่วยมาแนะนำสำหรับสายที่ฟังเพลง หรือต้องการจะเช็ค mix หรือต้องการจะฟังคุณภาพคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นครับ
ครับ เรียกว่าตัวนี้ทำมาเพื่อใช้งานกับหูฟังระดับ High End อ่า หูฟังที่มี Impedance ที่แตกต่างกันทั้ง แปด สาม สอง แปดสิบ ร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบ อะไรอย่างงี้ ก็คือพวกหูฟังโอห์มสูงๆเนี่ยเป็นหูฟังที่
ต้องใช้กำลังขับเยอะ
มี กำลังขับเยอะ แล้วก็รายละเอียดมันเยอะอ่า
อ่า ใช่
เพราะบางที Audio Interface ที่เราใช้มันอาจจะขับได้ไม่พอ
ใช่
อ่า เนี่ย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือออกแบบมาสำหรับตอบโจทย์หูฟังในทุก Impedance เลย
ครับ
อ่า
และนี่คือ Heritage Audio O.H.M. Heritage Audio O.H.M นะครับ ก็ดูที่ดีไซน์กล่องก่อน
ครับ
สีดำสวยสดนะครับแล้วก็
อืม ดูวินเทจดีนะ
ดูวินเทจนะครับ
ครับ
เข้ากับหน้าตาของคุณมาก
ครับ
นะครับ หน้าตาเก่าๆ
ครับอ่า
โอเค โอเค มาดูที่ตัวกล่องครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ กล่องก็ค่อนข้างพรีเมียมนะครับ
ครับ
สามารถพับเก็บได้ แล้วก็มี soft กันกระแทกต่างๆครับเปิดมา
อืม ครับ
อ่ะ ตัวนี้คือ
ที่วางก็เรียกว่าเป็น เป็นแก้วเบียร์
ไม่ใช่ อันนี้เอาไว้วางวางฮาร์ดแวร์
อ๋อ
วางตัวตัวแอมตัวนี้แหละแต่ว่า
อ๋อคิดว่าใหญ่ๆอย่างงี้คิดว่าแบบเอาไว้วางแบบ แบบที่เป็นไอ้ power เบียร์อะไรอย่างงี้
เขาเรียกว่าที่เอาไว้รองกันลื่น
ครับ
นะครับหรือจะเอาไปรองเมาส์ก็ได้นะตัวนี้
อืม ครับ ครับ
ทำจากผ้าดีแล้วก็มี
ครับ
ตา Heritage Audio ด้วยครับเนี่ย
ครับ อ่าขอดูหน่อย
รุ่นอื่นนี่ไม่แถมนะตัวนี้แถม
อ๋อมีแบบเย็บมาอย่างดีนะครับโอ้
ใช่
หนาๆ แล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วย เออ
ใช่
ได้อยู่ ได้อยู่
<laughs> เออ ดีเนาะ ดี โอเคอ่ะมาดูที่ตัว
ดีดีครับ
ตัว ตัว body
ครับ
นะ ตัว body
โอเค มีหมากฝรั่งแถมมาด้วยอันหนึ่ง
ไม่ใช่ อันนั้น อันนั้นคือ เขาเรียกคือตัวกันชื้นซองกันชื้นนะครับ
ครับ ครับ อ๋อ นี่คือมันพอมันวางปุ๊บก็จะพอดีใช่ไหม
เดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะ ผมเอาออกก่อนอ่าอ่านี่ลองวางอ่า
อ่า อ่าลองวางดิ อ่า
ดูดิ
อืม โห มันก็ มันก็ถือว่าการไหลได้ดีเลยครับ
กันไหลนะครับ
เพราะว่าตัว
มี
ตัวมันมียางด้วย อ่าตัวมันมียางด้วย
ใช่ มีอะแดปเตอร์แถมมาให้นะ
ครับ
อ่าและนี่นะครับ อันนี้ก็คืออะแดปเตอร์
อ่า เอาไว้เปลี่ยน
ใช่อันนี้ก็มี
อ่าใช้ก็คือใช้ได้ทุกบ้าน
ใช้ได้หลายบ้านเลย
อ่ามีมีบ้านไหนบ้างครับ
ก็บ้านเล็ก บ้านน้อย
อ่า
บ้านใหญ่นะครับอันนี้ก็บ้านใหญ่
อ่าครับ เลือกใช้ตามตามรู
นะครับ ไม่ใช่ อันนี้ใช้ได้สำหรับปลั๊กแบบยุโรปหรือปลั๊กแบบอ่าแบบอินเดียอะไรเงี้ยไปอินเดียก็เราสามารถเอาอะแดปเตอร์นี้ไปเปลี่ยนได้นะครับ
ครับ ครับ อ่า ครับ
โอเค
Universal เลยครับ
Universal ครับผม
ครับ
โอเค ประมาณนั้น มาดูกันที่ตัวเครื่องไหม
ครับ
ตัวเครื่องนะครับ O H M ตัวนี้มีอะไรบ้างคุณล็อบบี้ลองชี้หน่อย
ครับ หลักๆเลยก็คือรูเสียบหูฟังอยู่ด้านหน้าเลย
อ่ะสังเกตได้ว่าจะมีทั้งอ่าขนาด
อ่าด้านหน้า
หกจุดสาม
หกจุดสาม แล้วก็สามจุดห้าครับก็คือเป็น
และสามจุดห้านะครับ
เป็นหูฟังที่เป็นหูฟังไฮไฟ หูฟังฟังเพลงทั่วไปก็จะใช้
อ่า
สามจุดห้า ซะเยอะอ่า
ใช่
แล้วก็หูฟังพวกสายสตูดิโอก็จะเป็นแบบอันใหญ่ หกจุดสามครับผม
หกจุดสามนะครับ jack phone
อ่า ถัดมาก็จะเป็น
นะครับ
อันนี้เป็นไฮไลท์เลย ก็คือสามารถเลือก
ไฮไลท์
impedance ได้
select select impedance ของหูฟังแต่ละรุ่นได้
อ่า ใช่ ก็คือเหมือน
อ่า
เหมือนเราใช้หูฟังที่ impedance สูง
ใช่
แล้วถ้าเราปรับไปที่ impedance สูงด้วย เหมือนผมเอา สองร้อยห้าสิบ โอห์มเสียบเข้าไป
อ่า
อ่า ผมก็หมุนไปที่ สองร้อยห้าสิบ ปุ๊บ มันก็จะปรับ impedance ของขาออกเนี่ย
ใช่
ให้มันเป็น สองร้อยห้าสิบ เท่ากับสิ่งที่มันจับได้อ่า
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ impedance มัน match ปุ๊บ ความดังเราก็จะเท่าเดิมอ่า
อ่า
เราถอด สมมุติเรามีสองตัว
ครับ
อ่า ผมมีสองตัวเลย
ครับ
ตัวหนึ่งเสียบคาเลย สองร้อยห้าสิบ
ครับ
โอห์ม
ครับ
ตัวหนึ่งเสียบคาไปด้วย หกร้อย โอห์ม อ่ะ ผมหมุนไป ปรับความดังเท่ากัน
อ่า
สองตัวนี้ select ที่ความดังเท่ากัน
อ่า
อ่า ที่โอห์มเท่ากัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยก็จะต้องปรับให้เหมาะกับหูฟังที่เราไปเสียบ
อ่า
ก็คือยิ่งปรับขึ้นไปมันก็ยิ่งดังขึ้นก็คือพอ
ครับ
impedance สูงขึ้นปุ๊บ มันจะไปลด impedance ให้มัน match กัน
ครับ ครับ
อ่า มันก็จะดังขึ้น ดังขึ้นดังขึ้นเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่าหูฟังเราโอห์มเท่าไหร่ แล้วก็หมุนตามระยะที่เราได้ยินแล้วกัน
อ่า
ครับ
และนี่เราสามารถเลือกแหล่งขาเข้าได้ด้วย
ใช่ก็ถัด ถัดมาก็จะเป็นแหล่งขาเข้า
อ่า
มีสามแบบ
นะครับมีแบบไหนบ้างครับคุณล็อบบี้
อ่าสามแบบ บลูทูธ อันที่สองจะเป็นแบบ balance
balance
balance แล้วก็อันที่สามก็เป็น unbalance
unbalance สามารถ
อ่า
select ได้เลย สามแบบนี้
ใช่ แล้วก็ปุ่มมันใหญ่ก็คือเป็น เป็น volume นั่นแหละ
อ่า volume นี่
อ่า เป็น volume ปรับความดัง
อ๋อ ได้ความดังนี่ ดังได้หลาย น่าจะ
โห หลายวัตต์เลยครับ หลายวัตต์เลยครับหลายวัตต์เลย
หลายวัตต์หลายวัตต์ หลายวัตต์นะครับ
ก็แล้วแต่โอห์มที่เราเลือกด้วย ถ้าเรารู้สึกว่าเป็นหูฟังทั่วไป แบบไม่ได้หูฟังไฮไฟอะไร
ก็ส่วนไหน สามสอง
อ่า ประมาณ สามสอง ปกติก็จะเป็น สามสอง ก็ต้องตั้งเป็น
ใช่
เป็น low impedance
ใช่
impedance ต่ำ ก็จะเป็นหูฟังทั่วไปเลย
ครับ
ครับ ถ้าเราไม่รู้เราก็ปรับ low ไว้ก่อน
อ่า
แต่ถ้ามันเบาอ่ะ เราก็เพิ่มนี้ได้ครับ
อ่าฮะ อ่า
โอเค ดูด้านหลังครับ ด้านหลัง
อ่าด้านหลังก็เป็นภาคขาเข้า
ครับ ก็จะมี power เข้าก่อนนะ
อ่า power
มีสวิตช์ แล้วก็รูเสียบ แล้วก็จะเป็นสัญญาณที่เป็น
true
input
อ่า
อ่า input input อยู่นี้ แล้วก็
อ่า
output หรือว่า through เนี่ย เราสามารถจะลิงก์จาก input เนี่ย ออกไปหาอีกตัวได้ ก็คือจะซ้อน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 ไปได้ก็ได้ครับ
ใช่ อ่า
input output แล้วก็ select มาที่ unbalance ด้วย
อือฮึอัน
ก็อาร์ ซี เอ unbalance ก็
อาร์ ซี เอ พวกเครื่องเล่นแผ่นเสียง
เออเครื่องเล่นแผ่นเสียง เครื่องเล่นซีดีอะไรสมัยก่อนก็มี
อ่า ใช่
ก็ทีวีก็ยังมีอยู่อ่ายุคสมัย
อ่า เครื่องเล่นไฮไฟบางรุ่นก็ยังมีอยู่
ครับ
ยังมีเป็น unbalance อยู่ ก็มีเสาบลูทูธนะครับ
อ่าอันนี้ อันนี้ไม่ใช่หำแมวครับ อันนี้ก็คือเป็นเสาบลูทูธ
เสาบลูทูธ เสาบลูทูธนะครับ
ครับ เราเห็นมันก็จะเล็กๆ จิ๋วๆ อย่างนี้นะครับ ก็ถอดออกได้ด้วย
แต่ว่า ระบบสัญญาณที่เขารับเนี่ยค่อนข้างเสถียรมากๆนะ
ครับ
จากการ test ของผมแล้วนะครับ
ด้านหลังดูเสียบได้ทุกแบบ ตัวนี้มันเป็น combo นะ ตัวนี้ combo ก็ถ้าไม่ใช่
ครับ
เอ็กซ์ แอล อาร์ ก็เสียบเป็น ที อาร์ เอส ก็ได้ แต่ก็ต้องเป็น balance
ครับ
อ่าถ้าเป็น unbalance ก็เสียบ อาร์ ซี เอ
ที่สำคัญครับ
ครับ
ไฮไลท์ของแอมป์หูฟังรุ่นนี้คือข้างในเนี่ยมี op amp ด้วย
ครับ
op amp เนี่ยจะใช้ของ Burr Brown เอาไว้ควบคุมพวก impedance นะครับ
impedance
แล้วก็ขาภาคขาออกเนี่ยจะเป็นการควบคุมของ transformer
ครับ
นะครับ ข้างในมี transformer premium
ก็คือเหมือนเหมือนเราใช้ op amp ในการขยาย input ก่อนขยายขยายสัญญาณ
ใช่
แล้วก็ปรับค่า impedance ให้มันเหมาะ ให้มันเหมาะตามอัตราขยายที่ที่หูฟังต้องการก่อน
ครับ
แล้วคราวนี้พอสัญญาณถูกขยายแล้วเนี่ย
ครับ
ก็จะส่งไปที่ transformer ก่อนออกไป output หูฟัง
อ่า
ประมาณนั้น
เหมาะกับการใช้งานในด้านไหนบ้างครับคุณล็อบบี้
ก็เท่าที่ผมลองก็ฟังเพลงได้
อ่าฮะ
แล้วก็สำหรับคนที่ mix เพลง
อ่า
ทำ mastering อะไรอย่างนี้อ่าเช็ค
เช็ค mix
mix ครับ
เช็ค mix เช็ค mastering หรือใครที่มีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่รู้สึกว่ามันขับหูฟังของคุณได้ไม่ไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพอะมาใส่ตัวนี้
ครับ อืม ครับ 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 เพราะว่าจริงๆ
เอาหูฟังมาฟังจากตัวนี้
คนที่ทำเกี่ยวกับ mix หรือว่า mastering เขาก็จะใช้หูฟังที่เกรดเดียวกับพวกฟังเพลงไฮไฟอ่า
อ่า ใช่ นะครับ แล้วก็เราก็เอาจากอาจจะเอาจาก interface ของเรามาก็ได้มาเข้าตรงนี้
ใช่ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็เลือกฟังผ่านแอมป์ตัวนี้ก็จะช่วยขับไปอีกนะครับทำให้หูฟังของคุณเวลาเช็ค
ครับ ครับ
mix หรือ mix เพลงเนี่ยมันคุณภาพเสียงดีขึ้น
ครับ ที่สำคัญคือไอตัว
นะครับ
output to output เนี่ย
อ่าฮะ
มีประโยชน์มีประโยชน์
มีประโยชน์
เพราะว่าบางทีคนที่ทำ mix แล้ว mastering เขาไม่ได้มีหูฟังแบบอันเดียวแล้ว
อ่าฮะ
อ่าก็จะมี สอง อันก็ซ้อนกันเลย สอง อัน
อ่า
input เข้ามาแล้วก็สามารถจะ
ครับ
output ไปเข้าอีกตัวหนึ่ง
อ่าฮะ
อ่าสมมุติอันแรกเป็นหูฟังแบบ closed back
ครับ
อ่าความต้านทานที่ แปดสิบ
ครับ
หมุน แปดสิบ เลยแล้วก็
อือฮึ
through ออกมาอีกตัวหนึ่ง
อ่า
เป็น open back
อ่า
ความต้านทานที่ สองร้อยห้าสิบ ก็หมุนที่ สองร้อยห้าสิบ ปรับ knob volume เท่ากัน
ก็คือถ้ามีสอง มีสองตัวหูฟังสองแบบ
อ่า
สองความต้านทานเราก็เอามาตั้งไว้ได้นะครับ
ครับ ใช่ใช่ส่วนใหญ่ผมที่ผมเจอมี
เพื่อแบบเช็คเช็คหลายๆหู
สองแบบนี่แหละ อืม
นะครับ
ถ้าที่ผมเจอส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
Open Back อันหนึ่ง Closed Back อันหนึ่ง
อืม
อ่าใช้พร้อมกันเลยครับ
อืม
ก็สามารถแยกได้ละ แยก impedance แยกอะไรก็ไม่ต้องเป็นห่วง
นะครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่องเสียงมันจะดังเท่ากันหรือเปล่า มันจะ drop หรือเปล่า ไม่ต้องเพราะว่าเราปรับ
เพราะว่าเขาเขาทำอ่า
impedance แยกแล้วอ่า
ทำปรับ
ครับ
impedance ได้แล้วนะครับ
เรียกว่าทำมาสำหรับสายนี้เลย
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Heritage Audio O.H.M
ครับ
นะครับ ราคาเท่าไหร่ครับคุณล็อบบี้
ราคาเพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท
ถูกต้องครับผมอ่าถูกสักทีนะครับโอเคครับก็
นะ ครับผม เรียกว่ามาสดๆร้อนๆเลยนะ
ถูกต้อง สำหรับใครที่อยากทดลองสินค้านะครับ สามารถเดินทางมาทดลองได้ที่ KimlengAudio บางนาของเรานะครับ เรามีโชว์รูมให้ลองนะครับมีตัว
ครับ
demo มีโอ้โหเกียร์เยอะแยะมากมายนะครับ
ครับ
แล้วถ้าใครอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สอบถามได้ตามช่องทางด้านล่างนี้
ครับ
วันนี้นะครับเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อาทิตย์หน้าจะมี gadget เจ๋งๆ อุปกรณ์อะไรเด็ดๆ ที่เกี่ยวกับเสียงมาแนะนำนะครับ
ครับ
ฝากติดตาม
มีอยู่มีจ่อคิวอยู่
อ่า
อ่า เดี๋ยวรอติดตามพร้อมกัน
รอติดตามด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Heritage O.H.M วันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ